สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ละครที่จะพูดถึงวันนี้ เข้มข้นน่าติดตามทุกฉาก คงไม่พ้นละครเรื่อง โซเวรี ใครเป็นสาวกพ่อจ๋าแม่จ๋ามามาคลิปวันนี้จะขอเสนอตัวอย่าง Ep สิบสาม วิเคราะห์เรื่องราวแซ่บๆที่จะเกิดขึ้น ให้ผู้ชมได้ลุ้นไปกับความรักของทั้งคู่ ก่อนจะไป Ep สิบสาม เรามาสรุป Ep ที่ผ่านมา สักนิดนะ เอาเหตุการณ์จี๊ดๆสรุปก็พอ พ่อจ๋าบุกล้มงานแต่งของปรมิตากับไตรทศสำเร็จ แล้วก็บุกเข้าโรงพยาบาลบุกไปสารภาพความจริง ทั้งหมดพร้อมขอโอกาสกับแม่จ๋าคือขอแต่งงาน ไตรทศก็ถูกจับได้ว่าโกงบริษัทความเลวต่างๆปิดไม่ได้ แฟนก็ชิ่งหนีทำไงโกรธบุกไปดักยิงแม่จ๋า แต่พ่อจ๋าเอาตัวเองบังกระสุนทำให้เกิดภาพน่ารักน่ารักของพ่อจ๋าแม่จ๋าพร้อมลูกๆ โอ้ยน่ารักมากมายเลยท่านผู้ชม เอาละมาถึงตอนต่อไป Ep สิบสาม ที่จะได้ชมกันในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ ตอนก่อนจบมาลุ้นกัน ฟังนะ แซวล้วนๆ สดๆ บทไม่มีเอาตามความน่าจะเป็นจบนะ มีภาพตัวอย่างไปไปไปมโนพร้อมๆกัน เริ่มตัวอย่าง Ep นี้ก็ทำให้กองเชียร์ชุ่มชื่นใจ ดูน่ารักอีกแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าจ้องตากันเป็นมันแทบจะกลืนกันแล้ว ฮิวมีจุ๊บกันด้วยนะคะ คุณจ๋าจูบเลย จูบเลย จูบเลย ว้าว น่ารักที่สุด เอาไม่พอนะ มีกอดกันอีกต่างหาก โอ้ยกอดกันกลมเลย ใครอยากดูฉากนี้ปักหมุดไว้เลยนะคุณ สุขได้ไม่นาน นางมารร้ายนภาสิริก็โผล่หัวมาเลยคุณ ทัวร์ลงไม่พอใช่ไหม อยากจะเจอทัวร์ชุดใหญ่ไฟกระพริบนางเพื่อนชั่วเพื่อนเลวเพื่อนทรพี ตานางจะถลนออกมาจากนอกเบ้าตาอยู่แล้วคุณ ดูตามตัวอย่าง นางไม่ได้มาเล่นๆ แผนการเต็มสุดดูสิ ใกล้ชิดพ่อจ๋าไปมากเกินไปแล้วนะ จำไว้นะ แม่จ๋าตามนางดู ตามดูนางอยู่นะ ไม่พ้นสายตา โอ้ย น่าสงสารมากเลย ดู มีภาพที่ดูแล้วทำให้บาดใจ มีภาพซึ้งๆมองตากันกับนางนภาสิริ นางต้องวางยาพ่อจ๋าปลุกให้พ่อจ๋าที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง นั่นว่าแล้วมีการถอดเสื้อด้วยคุณ ถอดเสื้อไม่พอนะ ถอดท่อนล่างเอาเส้นเอ็นขึ้นคันมากใช่ไหม คันใช่ไหม โอ้โห เอาพ่อจ๋ามากกมากอกท่านผู้ชม อีนางชั่วเพื่อนชั่ว และไม่นานก็มีภาพที่มิตาเพื่อนนาฏแล้วก็ชนาทิพย์โผล่เข้ามาเจอช็อตเด็ดคุณจ๋าอึ้งกิมกี เจอภาพบาดตาบาดใจโอ้ยพ่อจ๋าน้ำลายหกแล้วดูสิ โดนใช่ไปแล้ว โดนไปแล้วใช่ไหม โดนนางนภาสิริแล้วใช่ไหม บอกเลยดูหน้ามิตาสิคุณ หน้ามิตาของฉันอีกแล้วอุปสรรค หลอกทำไม รักฉันทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนคลอง อย่าบอกว่าเธอ รักฉันเพียงเธออยากลอง ได้ดังใจปองกับมองข้ามไป ทั้งรักและทั้งเกลียด สุมแน่นในหัวใจ สุดช้ำเอาเพลงนี้ไปเลย ช่วยกันลุ้นท่านผู้ชมใน Ep สิบสาม เอาใจช่วยกัน พ่อจ๋าแม่จ๋าของเรา จบแล้วจ้า หากชอบใจช่วยกดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องจ้าจ้าพาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย